อีกด้านหนึ่งอริรุทธา เขามีใจปฏิพัทธ์รักปรยาอยู่แล้ว เขาจะทำอย่างไร
รอ เมาแล้ว ใครมียาดีช่วยนี่สงสารพิษรัก เล่นงานสุดจะตานไว้ได้ หัวใจที่แย่เพราะมีแผล ข้างใน คงไม่มีหมอใด มาช่วยได้ รักษา เหมือนตะปูตอกเล็บ มันเจ็บเจ็บเจ็บหัวใจของเทพบัญชา
พระองค์เปลี่ยนไป
เขาบอกสุราว่าเป็นยารักษาใจ ถ้ากินไม่หายก็ขอตาย ดีกว่า สุดจะทนไว้เพราะหัวใจ โรยลา เลยต้องกินน้ำตา กับสุราผสมกัน โทนา เสียดายความรัก มาลายเพราะไม่ใช่ คู่กัน
สงสารพระองค์ไม่เคยดื่มสุราขนาดนี้หรือมันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นอีกก็ต้องสงสัยแน่แก่แล้วเล่นมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว
โอ้ยเจ็บ จริงจริงบอกรักผู้หญิงก็ถูกทิ้ง ทุกที เพราะว่า เขามีคนรักที่ดีส่วนพี่คงได้ แค่ฝัน
สงสารเทพบัญชาอกหักอีกแล้ว
มีใครใจดีช่วยหน่อยทีได้ไหม มาดามหัวใจ หยุดไม่ให้ มันสั่น
ดามไหวไหมแม่
จะขอหยุดพักเรื่องความรักไว้อีกนานใจมันเจ็บเสียงานสุดทรมานช้ำตรม มอบหัวใจ ดูแล อยากมีรักแท้ ก็เห็นมีแต่ ผู้ชม โอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
เสวยเยอะสักขนาดนี้ ต้องคอยแอบดูก่อนดีกว่าเดี๋ยวอาการไม่ดีแล้วก็เข้าไปช่วย
ชีวิตของเราเนี่ย มันมีแต่ความผิดหวัง เป็นเจ้า นึกว่าอยากได้อะไรมันก็ต้องได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
องค์ราชบุตร องค์ราชบุตรพะยะค่ะ
มีสุราอย่างเดียว ที่จะยอมใจให้เราเนี่ยลืมอะไรได้เป็นบางอย่าง
องค์ราชบุตร ทำไมกินเหล้าเมาไม้ขนาดนี้พะยะค่ะต้องการอะไรบอกหม่อมฉันได้เดี๋ยวหม่อมฉันจัดหามาให้ทุกอย่างเลยพะยะค่ะ
ใคร เธอเป็นใครอ่ะ
จำไม่ได้เหรอพะยะค่ะดูดีๆสิพะยะค่ะ
ฮะ
สติหน่อย
ใช่เหรอ
จำได้ไหมพะยะค่ะโอ้โหคนคุ้นหน้าคุ้นตา
ไม่นะ อย่าเป็นอย่างที่กูคิดนะ
หัวใจ ของพี่ จดจ่อ
ทำไมมองอย่างนี้เล่า
คิดถึง แต่ปรยา ขึ้นมานั่งบนนี้มาเนี่ยเออนั่งมานั่ง
จะดีเหรอ
ดีสิ
เอาแล้วล่ะเอาแล้วล่ะกูว่าแล้วอย่าเป็นอย่างที่กูคิดนะ
จะดูคิ้ว ดูตา ใช่ไหม
ใช่ไหมพี่ค่ะ
ทั้งใบหน้า จิ้มลิ้ม
อย่าบอกนะเทพบัญชาเปลี่ยน
พี่มีความสุข ทุกครั้ง ตอนนอนก็ยัง ละเมอ
เดี๋ยวก็ใจอ่อนหรอก
เพราะน้องนั้นงามเลิศเลอ เหมื อยามที่เธอได้ยิ้ม แหม
ทำอะไร
ทำไมอะ มาให้พี่หอมพี่กอด
จะดีเหรอ
ทั้งคืนตลอดเวลา สองปรางแก้มปรยา ทั้งซ้ายขวา ให้อิ่มอีกนะเอาเราด้วยกันมา ตอนนี้พี่ชักเมาแล้วเนี่ยฮะ
ไม่พอหรอกพะยะค่ะ
ชักมึนแล้วเนี่ยฮะไม่
ใจเย็นๆพระองค์ไม่ค่อยเสวย
ย้อมมาก่อน
เมื่อเขา ยื้อยุดชุดดึง
เอาละ ได้เรื่องแล้ววันนี้
มันหนาวไปถึง มันหนาวไปถึง กระดูกฉันทำอะไร ไม่ถูก มาโดนจมูก มาจิ้ม
พี่เหมือนเสือหิว เฝ้าทำที่รอขยำกินเหยื่อ ได้โปรดปราณีแผ่เพื่อ ให้ได้ ชิมเนื้อนิ่มๆ เนื้อสาวสวยนั้นคงนุ่ม วันนี้เปือหนุ่มขอชิม
ปิดตานะแม่
ขอพระค่ะยุ่งแล้วยุ่งแล้ว
นอนกับข้าพเจ้าคืนนี้นะ หลับสบายคืนนี้ไม่ต้องกินยานอนหลับเลยแบบนี้ เพลียอัตโนมัติ
มินโชยาลูกสาว ตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวก็หายไปเลย เดินตามหา มาทุกที่แล้ว เหลือตำหนักวิรุณนรคา อาจจะรับใช้อยู่ข้างในก็ได้ มินโชยา มาดิ
โอ้
มินโชยา
โอ้ย โหนอน วันนี้ นอนหลายชั่วโมงเอา ลืมขนพระเนตรแทบไม่ขึ้นเลย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ทรงทำอะไรกันอยู่หรือพระเจ้าค่ะ
นี่ไง กงสุรากันอยู่
พระองค์กำลังหลับนอนกับลูกเก้ากระหม่อม
เฮ้ย อะไร เดี๋ยว ครูพูดอะไรอ่ะนี่เราเสวยน้ำจันอยู่นี่แล้วก็นี่มินโชยาใช่ไหมมาคอยปฏิบัติเราทั้งคืนเลยเนี่ยคอยดูแลยกเหล้าไปเติมเหล้ามาพอเหล้าหมดก็ไปหยิบนี่จะพูดอะไรนอนทั้งคืนคืออะไร
จริงๆแล้วมินโชยาไม่ใช่ผู้ชาย
ฮะ
ที่ข้าให้แต่งตัวเป็นชาย เพราะข้ากลัวผู้ชายเยี่ยงท่านไง
ท่านพ่อ
ลูกข้าเป็นผู้หญิง
เฮ้ยราชครู
ท่านดูให้เต็มตา
เฮ้ย
เกิดการหลับนอนกับลูกสาวข้า แล้วท่านจะเอาอยัางไง
เฮ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย
เป็นเหมือนเคย
เหี้ยแทบสางเลยกู
พอถึงเวลาเขาบอกว่าไม่รู้ ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
บิโชยา พ่อไม่เคยมองใครผิดแม้แต่ครั้งเดียว
พ่อจ๋า
แต่วันนี้พ่อมองลูกสาวตัวเองผิดไป พ่อให้มารับใช้ถวายงานไม่ใช่ถวายกาย
ฉันไม่ได้ตั้งใจพ่อ ทุกอย่างมันเป็นอุบัติเหตุ
ฟังพ่อไว้นะ นี่ไงเขาก็ไม่ได้รับเจ้าว่าเป็นเมีย ถ้าพ่อเป็นเจ้า ผมฆ่าตัวตายแล้ว
ราชครู
ท่านพ่อ
ใจเย็นๆ
ฉันขอถามอะไรสักคำได้ไหม
ดิบ ฮะ
ว่าองค์ราชบุตร มีใจรักปิดโชยาสักนิดไหมเพคะ
มินโชยา ข้าเห็นเจ้ามาตั้งนานแล้วข้านึกว่าเจ้าเนี่ยเป็นผู้ชาย ถ้าหากว่าเจ้าแต่งตัวเป็นหญิงให้ข้าเห็นข้ารู้เนี่ย ข้าจะมอบความรักให้เจ้าไปแล้วก็ได้ เพราะบินโชยามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ลักษณะหน้าตา อุปนิสัย เจ้าพร้อมเพรียง
แล้วตอนนี้ท่านจะรับหรือไม่รับ รับหรือไม่รับพระเจ้าค่ะ
ราชครู
รักไหม
ตอนนี้หัวใจของข้าบอกตรงๆมีผู้หญิงที่ข้ารักอยู่คนเดียวคือปรยาแล้วถ้าข้ามอบรักให้กับบินโชยา แล้วข้าจะ
ราชบุตร
ตบหน้าของราชบุตรด้วยความโกรธท่านผู้ชมที่เคารพรัก
บินโชยา ราชครู
ข้าไม่ว่าท่านดอก
ข้าไม่รู้ ข้าไม่รู้ตัวจริงๆว่าข้าทำอะไรลงไป ข้าเมามากเลยเมื่อคืนนี้
ท่านคือผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน ข้าก็เป็นแค่บ่าว ท่านจะทำสิ่งใด ข้าไม่ตำหนิ ถ้าจะผิดก็ผิดที่ลูกสาวข้า ขอประทานอภัยด้วยพระเจ้าค่ะ
ราชครู ถ้าหากว่าข้าทำสิ่งนั้นลงไปจริงๆเนี่ยข้าก็เสียใจ แต่ข้าไม่รู้ตัวจริงๆว่ามินชูยาเป็นผู้หญิงและเป็นลูก
พระองค์มีการสิ่งใดจะสั่งพระกระหม่อม ในแผ่นดินพระองค์ไม่ว่าขาดการแผ่นดินเลย
ตอนนี้ ดูลักษณะแล้วมินชูยา ก็คิดว่าข้าเนี่ยกระทำสิ่งนั้นไปจริงๆแต่ข้าไม่สามารถจะรับได้เพราะรักแท้รักเดียวของข้าคือปรยาถ้าข้าเปลี่ยนใจ ชีวิตของข้าก็หาความสุขไม่ได้ ในเมื่อเหตุการณ์ถึงตอนนี้แล้วเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ข้าขอให้ท่าน ไปพบกับปริยา ไปเอ่ยปากขอความรักปริยาให้แต่งงานเป็นพระมเหสีของข้า ถ้าหากว่าท่านทำไม่สำเร็จ ข้าก็ไม่สามารถรักบินโชยาได้ ข้าก็ไม่สามารถจะมองหน้าใครได้อีกอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์หาความสุขไม่ได้ ถ้าหากว่าท่านทำไม่ได้ ข้าจะฆ่าตัวเอง
สิ่งที่ข้าเคยเตือนลูกมาโดยเสมอ ลูกไม่เคยฟังข้าแม้แต่สักครั้ง ไม่รับลูกสาวข้า หลับซ้ำยังให้ไปขอผู้หญิงอีก โธ่
เฮ้ย